แต่ชอบสุนมคนมาโพสไ,ไปเไป็นเไปโพสไปก็ชอบนะเดี๋ยวต้นไปไนีไปเป็นเดือนเนี่ยเป็นวาเนี่ยใช่จะหอมเป็นถนน,นที่ช้างช้างอืมไปดูไปดูดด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  ทันวาดอกบานใทันวาทันวาทันวานี่เริ่มต่อปุดๆมาแล้วเียเดือนเดียวอ่าเริ่มปุดๆแล้วนะพี่ช้างเนี่ยมปุดๆมาแล้วผมก็เลี้ยงเองเอาไอเดียพี่ไปนี่แหละฮะผมเอาไอเดียพี่ไปทำที่บ้านแต่ผมไม่ได้ใช้เสาผมใช้แป๊บแป๊บมันมีเลกทำเนี่ยแล้วก็คล้อยนะติดดอกแล้วก็ออกมาไม่ได้ รุ้นอ่ะเป็นรุ้นอ่ะมันก็มีความสุขเนแล้วอ่าผานีดดอกอะไรกล้วยไม้พันไม้พันนตัดดอกแล้วก็เพียวไว้เรี่ยเลยอ่ไปพุ่งกล้วยไม้อะไแล้วคนงานพี่เป็นอะไรตอนนี้อยู่ฮะก็อยู่ตามตอนนี้เขาอยู่เป็นร้อยร้อยคนอยู่ในนี้อยู่ในแปลงนี้นะใช่ฮะแต่ตอนนี้มันไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมอ่า มันก็มีแต่อยู่หลายแปลงสามร้อยแบบไร่ก็เลยทำให้ไม่ค่อยเห็นุคนละนีนี่ไอ้ขาเท้านี่ดอกใหญ่มีดอกใหญ่ที่บานเป็นเดือนแล้วพีกจะไม่เคยเห็นพุ่มใหญ่ๆนี่นลครับใช่ใช่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วนี่ ี่ีนีนนี่บวปีนี่เนี่เี่หางช้างบ้านเราางช้างใช่ใช่ช้างางนสีเหลืองมันทุเใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมน้ำตาลนี่ถ้ามัน ครั้งนี้ถ้ามันสีแดงนะโอคค้โหสีนี้เออแต่ว่ามันมันก็ไม่เหมือนที่คนยากเลยเพราะว่ามันออกยากปีละครั้งแล้วไม่มีคนงานนะค,ครับแล้วก็เดินไปตรงนี้ก็เดินโอ้ไม่มีคนงานเหนื่อย

ผมจะมาเล่นดนตรีกับพี่พี่เป็นนักดนตรีนะอ๋อก็เป็นนักดนตรีด้วยเหรอเล่นอะไรเล่นราพี่แหละนะผมก็ดูพี่ไงพี่เป็นนักดนตรีเก่าโอ้นักโนตีเก่าได้หมดเลยเก่า mình điên nên phải chụp rất luôn không thể được cái gì cũng chụp luôn điên không thể không chụp แล้วพอตอนนี้อากาศมันจะจะหนาวบ้างไม่หนาว,วเปลี่ยนอากาศมันก็มีโอกาสมันเป็นเชื้อราป่ะไม่ไม่มันเหมือนกัะมันปรับตัวไม่ทันอ่ะพี่มันจะหนาวสองวันเมื่อก่อนสองวันที่แล้วจะหนาวนะทำได้หนาวเช้าเนี่ปพอมาวันนี้ร้อนแล้วนะมันก็ยิ่งอากาศยิ่งมันก็จะตายมันก็จะเหลืองแต่มันก็ไปรูปแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องใหญ่ อายุอายุของต้นมันยาวอะครับยาวปีปีฮะปีหนึ่งปีสี่ี่ปีได้ครวดอกนั่นเลยแล้วไอ้ต้นที่มันอายุยี่สิบปีอะมันมันก็อยู่ได้ใช่ไหมแต่แต่คือดอกมันจะไม่แบบไม่ดอกมันก็เยอะแต่ถามว่าถ้าเราเป็นทาเชิงพณิชย์เนี่ยเราตัดดอกทุกวันเนี่ยเราจะอยู่แค่สี่ปีเพราะว่าหนึ่งการเครื่องปลูกเราจะไม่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 ใหญ่พอเืิงได้นะใช่เพิงปุ๋ย ขึ่นปลูกเราจะไม่ใหญ่ตอนนี้ใช่ติดไน่ๆบล็อกเลยอ๋ออีบล็อกนี่ไม่ต้องนั่นเนาะอยู่ได้เลยอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนคเพราอถ้าสี่ปีแบบว่ามันจะพีคใช่ครับพี่แล้วก็ผสมใหม่ผสมใหม่แล้วก็บังก็จะแบ่งประเทศเติมล้ อ,อ๋อนี่ก็มาจากแอบนี่แอลกินไปจะขายต้นละสิบบาทนี่ผมไม่เคยเห็นข้อเขาเห็นแต่ตรงนี้ แม<า>่พิาแม่พิดาก็เป็นลูกค้าอยู่ครับพี่เ็เป็นลูกค้าต่อกรแ่ต่อกอ่เขากอไหมพินาไม่ค่อยออกมาแล้วไอ้เอ็กพุ่มเนี่ยไเกิดไอ้อกชิอ้็อแต่เสียงเขาเหมือนกันนะ ไม่ต้องทำอะไรอยู่ในวิ่งรอบเนี่ยพอแล้วผมรดินไอยู่พี่กสา350ลสามลวิ่งึ้น่งนะวิ่งเนี่ยแต่มีอลย่ร้อยลไงกรน่ะ bông gần nó tay vẫn